ถ้าใครที่ดูคลิปนี้และสนุก อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ไปดูคลิปกันเลย
นี่มันคืออะไร มันคืออะไรกัน วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องที่เคอรี่ส่งมาให้นะฮะ คุณลองเดาดิว่าเป็นอะไร อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ ฮะกดไลค์ให้กู กด sub นะ ถ้างั้นไปฟ้องประยุทธ์แน่นอน มา มาชำแหละกัน ไม่มีมือถือวะ แบบ เชี่ยอะไร มันคือเชี่ยอะไร ไม่มีมือแกะ โอเค โอ้ยโอ้ย ชำแหละแบบนี้เลยครับไม่มีมือแกะ รู้ยังว่าเป็นไร เห็นท่าน่าจะรู้ละ ขออนุญาตแกะก่อนนะเดี๋ยวตัดไปตอนแกะเสร็จกันเลยปุ๊บรู้หรือยังว่ามันคืออะไร ชำแหละเลย โอเค นี่คืออะไร อะไรวะ อ่านดูฮะ มันคือ ขาตั้งกล้องนั่นเอง โอเค เราก็จะเปิดกันเลย ต้องความรู้สึก มันเพิ่งรู้ เพิ่งเคยจับครั้งแรก มันมีกล้องถ่าย รู้ไหมครับทำไมผมถึงซื้อขาตั้งกล้องมา ผมไม่มีใครถ่ายครับเหมือนเมื่อกี้นี่แหละ แต่ผมจะแกะข้างในนี้ก่อนนะครับด้วยความรู้อันมากมายของผม โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค ไปดูตอนที่ผมแกะเสร็จกันเลยไป มาละ ดูดิ เสียงมา ดูนี่คือตัว จับนะ เอาไว้ใส่โทรศัพท์มันใส่ไงวะ ผมก็ไม่รู้ไปดูตอนประกอบเสร็จกันเลยนี่ครับ ดูดิ ไปขากุยใช่ไหมไม่เห็นผมหรอครับ จะไปจะทุกคน ดูนะฮะ ดูนะ ทุกคนไม่เห็นผมหรอก นี่เหรอหาตั้งข้อของเราสูงมากเลยสูง กล้องจะตกนะทุกคน จำไว้กล้องจะตกนะทุกคน เอาไว้ดีๆดีกว่า อืม ก็จะกล้องก็ดีนะ ดีดีกล้องมันดีเว้ยกล้องเขาดีนะทุกคนอย่าลืมไปซื้อด้วยล่ะ อ่ะ ใจไหมกล้องเขาดี กล้องเขาดี กล้องเขาดีจริงๆ ดูดิทั้งฟูงเลย ดูนะ เดี๋ยวผมเอาออกมาถ่ายให้ดู แป๊บดูนะผมคือเออโน กล้องเหรอโคตรพ่อโคตรแม่สูงเลย เดี๋ยวผมปรับลงมาให้เตี้ยๆก่อนแบบ นี่อะ นี่ปรับตรงนี้นะ เออแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม ผมขอปรับขาตั้งกล้องก่อน แบบนะนี่นะเตี้ยละ ก็ขาตั้งกล้อง เป็นอย่างนี้นะฮะ ถ้างั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคลิปจะยาวไปโอเคบ๊ายบาย อย่าลืมดูคนโดดเลยด้วย